สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Story by พีพานุวัฒน์ เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล และนำข้อพระคัมภีร์ มาปรับใช้ในชีวิตจริง และวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง
การกำเนิดขึ้นของไบเบิล พระวจนะคำของพระเจ้าที่ถูกดลใจ พระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้เป็นแค่ หนังสือทางศาสนาเล่มหนึ่งครับ แต่เป็นมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกถักทอขึ้น จากการดลใจของพระเจ้าผ่านกาลเวลาหลายพันปี ซึ่งเรื่องราวของการกำเนิดขึ้นของคัมภีร์อันน่าทึ่ง และขายดีที่สุดในโลกเล่มนี้ ได้เชื้อเชิญให้เรา อยากที่จะค้นหาความจริงอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ภายในตัวอักษรนั้น พระคัมภีร์ไบเบิล เป็นหนังสือที่ถูกแปลเป็นหลายภาษามากที่สุด และขายดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก อยู่ที่ 3,900 ล้านเล่มตลอด 50 ปีที่ผ่านมา ซึ่งอันดับที่ 2 และ 3 ที่ตามมาก็คือ คติพจน์ เหมา เจ๋อ ตุง 820 ล้านเล่ม และนวนิยายแฟนตาซียอดฮิต อย่าง Harry Potter ที่ 400 ล้านเล่ม ซึ่งแม้แต่นักวิชาการส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้ออกมาโต้แย้งว่า ข้อความในไบเบิลนั้นไม่เป็นความจริง เพราะที่จริงแล้วนักวิชาการหลายท่านก็ทราบดีว่า พระคัมภีร์ไบเบิลไม่ใช่แค่หนังสือทางประวัติศาสตร์โบราณเล่มหนึ่ง แต่ไบเบิลคือถ้อยคำของพระเจ้าที่ทรงสำแดงแก่มนุษย์ เป็นพระสุรเสียงของพระองค์ ที่ตรัสผ่านผู้เขียนที่ได้รับการดลใจ เพื่อเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพระองค์ เกี่ยวกับแผนการไถ่บาปของพระองค์ และหนทางแห่งความรอดนิรันดร์ ดังนั้นการกำเนิดขึ้นของไบเบิล จึงเป็นเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ ของพระคุณ และการจัดเตรียมของพระเจ้า ที่ดำเนินมานับพันๆปี ซึ่งรากฐานแห่งพันธสัญญาเดิม ก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงจากยุคแรกเริ่ม เรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิล ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับพันธสัญญาเดิม ซึ่งเป็นส่วนที่ได้บันทึกประวัติศาสตร์การทรงงานของพระเจ้ากับชนชาติอิสราเอล ตั้งแต่การทรงสร้างโลกไปจนถึงยุคก่อนการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ ซึ่งในยุคแรกเริ่มนั้น เรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า การทรงสร้างโลก การล้มลงในความบาปของมนุษย์ และพันธสัญญาที่พระองค์ทรงกระทำกับบรรพบุรุษ เช่น อับราฮัม อิสอัค และยาโคบ ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านธรรมเนียมการบอกเล่าอันเคร่งครัดของชาวฮีบรู ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการทรงนำของพระเจ้า ผู้ทรงสถิตอยู่ด้วย ต่อมาเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม พระเจ้าได้ทรงเลือกและดลใจผู้เขียนที่ถูกเลือกของพระองค์ ให้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้ลงในหนังสืออย่างเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้พระวจนะคำของพระองค์คงอยู่ตลอดไป ตัวอย่างเช่น โมเสสได้รับการดลใจให้ร้อยเรียงเรื่องราวการสร้างโลกและรากฐานของพระบัญญัติอันศักดิ์สิทธิ์ ในหนังสือ5เล่มแรก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหนังสือปฐมกาล อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถี และเฉลยธรรมบัญญัติ อิสยาห์ เยเรมีย์ และเอเสเคียล ผู้เผยวจนะที่ได้รับการดลใจให้บันทึกคำพยากรณ์เกี่ยวกับพระเมสสิยาห์และการไถ่บาปของพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดจากเด็กเลี้ยงแกะธรรมดา สู่การเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ได้รับการดลใจให้ประพันธ์บทเพลงสดุดีอันงดงาม ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณและการสรรเสริญ กษัตริย์ซาโลม่อนผู้ทรงปัญญา ผู้ที่ได้รับการดลใจให้บันทึกถ้อยคำแห่งปัญญาอันล้ำลึกในพระธรรมสุภาษิตและปัญญาจารย์ ซึ่งการเขียนและรวบรวมหนังสือเหล่านี้ก็ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาหลายร้อยปี ซึ่งผู้คนที่เขียนนั้นก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบ และอยู่ในสถานะและช่วงเวลาที่แตกต่างกัน แต่กลับเขียนออกมาเป็นเรื่องราวเดียวกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยมีตั้งแต่กษัตริย์ ผู้เผยวจนะ นักบวช ไปจนถึงเด็กเลี้ยงแกะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้เขียนเชื่อมโยงงานเขียนเหล่านี้เข้าด้วยกันได้อย่างน่าทึ่งก็คือ การดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เนื้อหาทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ถูกยอมรับว่าเป็นจริง ไม่ผิดพลาดและสอดคล้องกันอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ซึ่งงานเขียนที่เขียนบอกเล่าเรื่องราวในหนังสือพระสัญญาเดิมนี้ ก็ถูกเขียนเสร็จในราวๆ 1,445 ปีก่อนคริสตกาล แต่ก็ยังไม่ได้มีการรวบรวมเป็นหนังสือหรือคัมภีร์อย่างจริงจัง จนเมื่อเวลาผ่านไปถึงช่วงเวลาประมาณ 130 ปีก่อนคริสตกาล ชนชาติยิวก็ได้ตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์และสิทธิอำนาจของหนังสือเหล่านี้ จึงได้มีการเก็บรวบรวมหรือแคนนอนเอาเฉพาะเล่มที่ได้มาตรฐานของพระสัญญาเดิมขึ้นมา เพื่อให้มั่นใจว่า มีเฉพาะหนังสือที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้าเท่านั้น ซึ่งก็มี 39 เล่มที่ผ่านการคัดเลือกและถูกรวมอยู่ในคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา ซึ่งคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียนในนิกายโปรเตสแตนต์ ก็ได้เลือกเอา 39 เล่มนี้มาเป็นบทแรกของพระคัมภีร์ไบเบิล ในชื่อหนังสือพระสัญญาเดิม แต่ถ้าเป็นของนิกายโรมันคาทอลิก จะมีทั้งหมด 46 เล่ม เพราะจะเพิ่มคัมภีร์อธิกธรรม ที่เป็นหนังสือที่ถูกเรียกว่าคัมภีร์นอกสารบบ เข้าไปอีก 7 เล่มนั่นเองครับ ซึ่งการมาถึงของพันธสัญญาใหม่ เป็นจุดสูงสุดของการสำแดงของพระเจ้า ซึ่งจะเน้นไปที่บุคคลและพันธกิจของพระเยซู ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอด หลังจากที่พระเยซูได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในวันเพนทคอสต์ บรรดาอัครสาวกและผู้เชื่อในรุ่นแรกเริ่ม ก็ต่างออกไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างแข็งขัน เพื่อให้คำสอนและพระราชกิจของพระเยซูไม่ได้ถูกลืมเลือน และเพื่อให้ข่าวประเสริฐแห่งความรอดได้แพร่กระจายออกไป และพระเจ้าก็ได้ดลใจให้ผู้ถูกเลือกของพระองค์ ได้มีโอกาสบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ในหนังสือพระกิตติคุณ มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น ได้รับการดลใจให้บันทึกเรื่องราวชีวิต คำสอน การสิ้นพระชนม์ และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู จากมุมมองที่แตกต่างกัน แต่เสริมซึ่งกันและกัน พระธรรมกิจการของอัครทูต ลูกาได้รับการดลใจให้บันทึกเรื่องราวการเริ่มต้นของคริสตจักร และการเผยแพร่ข่าวประเสริฐโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในหนังสือจดหมายฝาก อัครทูตเปาโล เปโตร ยอห์น และผู้เขียนคนอื่นๆ ได้รับการดลใจให้เขียนจดหมายถึงคริสตจักรต่างๆ และบุคคล เพื่อให้คำสอนการหนุนใจ และช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ในคริสตจักรยุคแรกเริ่ม และหนังสือเล่มสุดท้ายคือ พระธรรมวิวรณ์ อัครทูตยอห์นได้รับการดลใจให้บันทึกนิมิตเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซู และการเสร็จสิ้นของแผนการไถ่ของพระเจ้า ในช่วงศตวรรษที่ 2-4 คริสตจักรยุคแรกเริ่ม ได้ร่วมกันพิจารณาอย่างรอบคอบ ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อกำหนดแคนนอนของพันธสัญญาใหม่ พวกเขาได้ตรวจสอบหนังสือต่างๆอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าหนังสือเหล่านั้นมีคุณสมบัติที่สำคัญตามนี้คือ 1. มีที่มาจากอัครทูต เขียนโดยอัครทูต หรือผู้ที่ใกล้ชิดกับอัครทูต 2. ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และใช้งานในคริสตจักรต่างๆทั่วไป 3. สอดคล้องกับหลักคำสอนที่ไม่ขัดแย้งกับคำสอนที่สืบทอดมาจากพระเยซูและอัครทูตของพระองค์ 4. มีฤทธิเดช มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและเสริมสร้างความเชื่อ ซึ่งผลลัพธ์คือ คัมภีร์ทั้ง 27 เล่มที่เรามีในพระสัญญาใหม่ในปัจจุบันนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อสรุปที่คริสตจักรส่วนใหญ่ยอมรับ ซึ่งตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา พระคัมภีร์ไบเบิลได้รับการคัดลอกด้วยมืออย่างระมัดระวังเป็นพันๆฉบับ เพื่อที่จะรักษาความถูกต้องของต้นฉบับดั้งเดิม และต่อมาเมื่อมีการผลิตแท่นพิมพ์โดยโยฮัน กูเทนเบิร์ก ในศตวรรษที่ 15 ไบเบิลก็ได้เป็นหนังสือเล่มแรกๆที่ถูกตีพิมพ์ออกมาเป็นจำนวนมาก ทำให้สามารถเผยแพร่ไปทั่วโลกได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การแปลไบเบิลเป็นภาษาท้องถิ่นต่างๆนับพันภาษา ตั้งแต่ภาษาลาตินโบราณ เช่นฉบับวันเกต จนถึงภาษาในปัจจุบัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นเครื่องยืนยัน ถึงพระประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่จะให้ข่าวประเสริฐของพระองค์ไปถึงทุกคน ทุกชนชาติ และทุกภาษาบนโลกนี้ เพื่อว่าทุกคนจะมีโอกาสได้ยินและตอบสนองต่อพระวจนะแห่งความรอดของพระองค์ ซึ่งสำหรับคริสเตียนแล้ว พระคัมภีร์ไบเบิล จึงไม่ได้เป็นแค่หนังสือที่เขียนขึ้นโดยมนุษย์ แต่เป็นพระวจนะที่ถูกดลใจโดยพระเจ้า 2 ทิโมธีบทที่3ข้อ16 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การว่ากล่าวตักเตือน การแก้ไขข้อบกพร่อง และการฝึกฝนในความชอบธรรม ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ยังคงมีฤทธิ์และมีชีวิตอยู่ และสามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจ นำทิศทางชีวิต เปิดเผยความจริงนิรันดร์ของพระเจ้า และมอบความหวังที่แท้จริง ให้กับผู้คนในทุกยุคทุกสมัย การกำเนิดขึ้นของไบเบิล จึงเป็นพยานอันยิ่งใหญ่ ถึงความสัตย์ซื่อ ความรัก และพระประสงค์ของพระเจ้า ที่จะสื่อสารกับมนุษย์ที่พระองค์ทรงรักอย่างไม่มีเงื่อนไขครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าท่านผู้ชมท่านไหน อยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล หรืออยากให้เราทำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล ทุกท่านก็สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ